โอเค เดี๋ยวจะรีวิวสวิตช์นะครับ ดี อี เอส เอฟ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก พี อี นะครับ เป็น Fast Ethernet Switch ต่อ สองร้อยห้าสิบ เมตร นะครับ เป็น PoE Switch นะครับ แล้วก็มีทั้งหมดตัวนี้มีกี่พอร์ตเนี่ยนะครับแปดพอร์ตบวกสองพอร์ตนะครับแปดพอร์ตสำหรับจ่ายไฟ แล้วก็สองพอร์ต uplink นะครับ ก็มันจะเป็นสวิตช์ที่จ่ายไฟได้ระยะ สองร้อยห้าสิบ เมตรนะฮะ ก็จะเปรียบเทียบกับสวิตช์ธรรมดา ตัวนี้เป็นสวิตช์รุ่นหนึ่งเป็น Gigabit Switch ดี จี เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า พี ก็จ่ายไฟเหมือนกันนะครับ จะลองต่ออินเทอร์เน็ตดูกับ Access Point ตัวนี้เวลาจ่ายไฟเนี่ย พวกนี้speed มันจะ drop ลง สิบ เมกนะครับ มันจะ drop ลง สิบ เมก แต่ก็จ่ายได้ระยะไกลขึ้นจะเหมาะกับพวกกล้องวงจรปิด แต่วันนี้จะมาลองในส่วนของ Access Point ให้ดูว่ามันต่อได้ยังไงนะครับ ผมจะเริ่มจากตัวสวิตช์ธรรมดาก่อนนะครับ สวิตช์ธรรมดาผมต่ออินเทอร์เน็ตเข้านะครับการสวิตช์ตัว หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า ดี จี เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า ก่อนนะครับ ก็สมมุติว่าผมมี access point นะครับ ต่อเข้าไปนะครับ มันก็ตัวนี้นะครับ จะรับไฟได้ไหม ตัวเคเบิลตรงเนี้ยนะครับ ระยะ สองร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ มันรับไฟได้นะครับ มันรับไฟได้ มันจ่ายไฟได้นะครับแล้วผมก็จะลองเชื่อมดูนะครับ เชื่อมดูเอ่อตรงไหน Wi-Fi ผม อยู่ตรงนี้นะครับ Access Access Point ตัวนี้ ดี เอ พี สองหกหนึ่งศูนย์ เอ่อ default มันจะปล่อย Wi-Fi ออกมาชื่อ D-Link นะครับ ตอนนี้มันยังกำลังเพิ่งมีไฟ feed ไปเลี้ยงนะครับ สักพักหนึ่งเดี๋ยวคงมีตัว เอส เอส ไอ ดี ขึ้นมา ตอนนี้ยังไม่ขึ้น
ไปหงายดูหลังมันค่ะ
อ่า เนี่ย อ่า โอเค ก็ผมก็ต่อไปแล้วนะครับ ต่อไปแล้วนะครับ ไฟเข้าไปเลี้ยงแล้วนะครับ ยังไม่มาเลย เดี๋ยวผมลอง on off Wi-Fi ผม อ่า มาแล้วนะครับ นี่มาแล้วมาแล้วนะครับ จะเห็นว่า Access Point ปล่อย เอส เอส ไอ ดี ชื่อ D-Link ออกมา ซึ่งเป็น default เป็นค่าจากโรงงานนะครับ ซึ่งผมกำลังจะต่อด้วยตัวโทรศัพท์ iPhone อยู่นะครับ ดูนะครับ ก็พยายามเขาพยายามจะต่ออยู่ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะได้รับ ไอ พี อ่าเขาไม่ได้รับ ไอ พี มาจากตัวตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับตามทฤษฎีแล้วมันได้มันจ่ายไฟเนี่ยนะครับ ได้ร้อยเมตรนะครับ อันนี้เรามาดู ไอ พี เขานะ เนี่ยนะครับเป็น ไอ พี ก็คืออย่างเงี้ยก็คือไม่ได้รับ ไอ พี จากระบบ นะครับ ผมก็จะเล่นเน็ตไม่ได้ นะทีนี้เอาใหม่นะครับเอาใหม่ ผมจะเอาสาย ชุดเนี้ย มาต่อกับสวิตช์ที่เป็น สองร้อยห้าสิบ เมตร นะครับ ครับ สองร้อยสิบ เมตรนะครับ ผมดึงสาย uplink ออกมานะครับ มาต่อ ตัวนี้มี uplink อยู่ สอง เส้นนะครับ ต่อมาจากสวิตช์ข้างบน นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ ผมเอามาต่อกับ ตัวหนึ่งลิงก์หนึ่งนะครับ จริงๆมันต่อพอร์ตไหนก็ได้ ผมต่อพอร์ตหนึ่ง แล้วก็มาปล่อยไฟให้กับตัว เอ่อ access point นะครับ ตัวนี้ข้างหลังมันจะมีสวิตช์ อยู่หลายตัวนะครับ มีสวิตช์หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง บอกว่าเป็น วี แลน นะครับ ผม off ไว้ก่อนนะครับ ตัวที่สองเป็นในส่วนของ Extend ก็คือ Extend นี้ก็คือว่าให้มันจ่ายไฟได้ เออจ่าย พี วี ได้ สองร้อยห้าสิบ เมตร พร้อมกับ ความเร็วที่ สิบ เมกะบิต per second นะครับ แล้วก็เป็น PoE นะครับ เป็น เอ ไอ PoE เอ ไอ PoE นี่ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าอุปกรณ์มัน hang นะครับ มันจะ reboot เองโดยอัตโนมัติ นะครับ วันนี้เราก็ on มันไว้นะครับ ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สี่ วี แลน กับ คิว เอส เราไม่ทำอะไรนะครับ เรา off มันไว้ เรา on สองตัว นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ ไฟเข้ามาแล้ว นะครับ ลองดูซิว่ามันจะ มันจะได้รับ ไอ พี ไหม นะครับ ไปต่อกับ สองร้อยสิบ เมตรสวิตช์อยู่
ต้องบอกเขาว่านี่มันขดอยู่ในนี้สองร้อยห้าสิบเมตร
อ่าเนี่ยอ่านี่ครับ ก็ต่อเหมือนเดิมเหมือนกันตะกี้แหละนะครับ เหมือนกับสวิตช์ตัวตะกี้นะครับ แต่ว่านี่จะเห็นว่ามันมันได้ ไอ พี ละ นะครับจะเห็นว่าได้ ไอ พี ละ ผมจะลอง test speed ดู นะครับ แต่ถ้าเป็นสวิตช์ตัวก่อนเนี่ย ไอ พี ไม่มาเลย นะครับ
แสดงว่าระยะไม่ได้ตัวแรกก็คือ
มันจ่ายไฟ
เพราะว่า
มันจ่ายไฟได้ แต่ว่า ไอ พี มันไม่ได้รับ
อ่า Data วิ่งไม่ถึง
อ่า Data ไม่ถึงนะครับ
เพราะว่าสายแลนที่อยู่ในรังนี้คือ สองร้อยห้าสิบ เมตร
ใช่ใช่ใช่
พอสวิตช์ตัวนี้มันทำได้ไม่ถึง
อ่าอ่า
ก็เลยไม่สามารถเล่นเน็ตได้ในกรณีแรก
ใช่ใช่ใช่
แต่ทีนี้ในกรณีของสวิตช์ตัวนี้ทำได้สองร้อยห้าสิบ
อืม
เมตร
อืม
ผ่านสายแลนขดนี้
อืม
ก็เลยทำให้ตัว device ตัวนี้มี Data เพื่อให้สมาร์ทโฟนเล่นเน็ตได้
อืมอืมครับผม
อ่า
แต่แบนเอ่อแต่ว่า bandwidth มันนะครับ มันจะลดลง ไม่ใช่เป็นหนึ่งร้อยเมตร จริงๆ ตัวนี้เป็นสิบทับร้อยเป็น Fast E คือได้ร้อยเมตรนะ แต่ว่าพอเราขยายระยะทางมันไกลขึ้นนะครับ ก็ ความเร็วมันจะลดลงนะครับ แต่เราก็ได้ระยะทางที่ไกลขึ้น มันก็พอเพียงกับกล้องวงจรปิดนะครับ หรือว่าอินเทอร์เน็ตความเร็วที่ไม่สูงมากนะครับสิบเมกก็พอใช้อะไรเงี้ยโอเค เราก็ก็ได้ไม่ต้องซื้อตัวสวิตช์หลายตัวนะเป็นตัวเดียวก็ปล่อยได้ไกลเลยนะครับ โอเค ผมจะลอง test speed ดูนะครับ มันต่อแล้ว นะครับ โอเค อืม
เก้ากว่า
อืม อืม อีก อีกสักรอบไหม สักรอบ ตัวนี้ผมใช้ default ตามที่เครื่องมันเลือกมาเลยนะ ไม่ได้ ผมไม่ได้เลือกเป็นอย่างอื่น
สิบเมก average ได้ เก้าจุดสี่เจ็ด นี่ก็ถือว่าเยอะนะ
อืม จริงๆ ตัวกล้องวงจรปิดมันเข้ารหัสนะครับ โดย เอช สองหกสี่ เอช สองหกห้า อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งใช้ bandwidth ไม่สูงนะครับ ประมาณ สี่ เมก ห้า เมก โอเคละนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ โอเค หรือน้อยกว่าด้วยซ้ำนะ สองเมกด้วยซ้ำ เอช สองหกห้าพัน
โอเคพี่
อืม